สวัสดีค่ะ
เก่งกว่า
วันนี้เรากำลังขึ้นพระธาตุดอยกู่กันนะคะ ที่บ้านหนองแหย่งใช่ไหม
ค่ะ
บ้านหนองแหย่งนะคะ หลวงปู่สายเคยมาที่นี่นะคะ อันนี้มีพระธาตุที่น้านายและน้ารอนเคย มาสร้างบันไดกันขึ้นที่นี่ มาช่วยกันสร้าง แล้วก็ เดี๋ยวเราจะต้องเอารถขึ้นไปจอดไว้
ในห้องน้ำ
ถนน จะหยุดหมดแค่นี้นะคะ ต่อไปเป็นลูกรัง เขาขับรถนี่เซียนมากนะคะ ถึงจะขับได้ ถ้าไม่เซียนนี่ขับไม่ได้ค่ะ ถนนนี่เป็นอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถนนเนี่ยค่ะ
ถ้าหน้าฝนขึ้นบ่ได้เด้เนาะร้อน
ด้านซ้ายนี่จะเป็น
ใช่ค่ะถ้าจะไปก็เป็นแบบเนี้ยขึ้นไปข้างบนดอย
ไม่ใช่ถ้าหน้าฝนเขาจะ
คือถนนแคบมากนะคะ
อ๋อได้ได้พี่ตรงเนี้ย
ถนนจะแคบมาก ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น อย่างนี้เลยค่ะ ด้านซ้ายนี่คือ
เป็นเหว
เป็นเหวลงมาเลยค่ะ เป็นเหวลงไปเลย นะคะ เพราะนั้นคนที่ขับรถได้นี่คือ
สุดยอด
สุดยอดแล้วต้องเก่งจริงๆ แล้วก็ชำนาญทาง ถึงจะเอารถขึ้นมาได้ถึงตรงนี้นะคะ ต้องชำนาญกันจริงๆ
พี่เปียวเราประกาศขึ้นมาเราเหมือนที่ตะวัน
กล้าคืนเราว่าเราจะเอารถต่อไปไหม เอาไปขึ้นมาเบิดแล้วภาคเหนือ
จอดนี่ละมั้ง
ค่ะ
นี่เดี๋ยวตั้งนี่
เนี่ยค่ะ
อันนี้ถึงศาลาที่พระหยกอยู่
ถ้าไปก็ไปทางเนี้ย
นะคะ เดี๋ยวเราจะจอดรถไว้ที่นี่ แล้วเราก็จะขึ้นบันไดไปนะคะ เนี่ยค่ะ ถึงละ
ใส่ทางเห็ดเฮาน่ะร้อน
ข้างบนดอย
ติ เดี๋ยวให้เพิ่นออกก่อนจะเฝ้าใจเย็นน้อง
นี่ทางนี้ก็ได้
ตอนนี้เรากำลังจะ
เนี่ยค่ะถ้าจะไปก็ไปได้ค่ะแม่แต่มันจะแคบกว่าเมื่อกี้อีกหน่อย
เนี่ยถ้ามันจะแคบลงไปอีกถ้าจะไปก็ไปนะคะ แต่เราเดินเลือกเดินไป เพราะเราจะ ได้ดูเห็ดไปด้วย
ค่ะตรงไปเลย
เก็บเห็ด
เก็บเห็ดค่ะ บอกมีเห็ดนะคะ โอ้ ดอกไม้สวย สวยมาก
นะคะลุงนะคะ พระแก่นะคะเขาโรย
เนอะสวยเนี่ย ดอกไม้สวย นะคะ โอ้ ดอกไม้สวย ขอบ
นี่ไงเดี๋ยวเอาด้วยเนี่ยค่ะ
ลงไปนี่ก็จะเป็นเหวเลยนะคะ เหวลึกเลย ตรงบริเวณดอกไม้นี่คือสิ้นสุดพื้นที่ที่อยู่ด้านบนแล้วนะคะ ลงไปก็เหวลึกเลยอย่างนี้เลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระหยกกันก่อนนะคะ
มีพระอยู่ไหมนะนาย
ไม่มีแล้วค่ะวันนี้น่าจะไปนู่นนะ
ไม่
ไอโอ้บอกว่าเอาเป่าไว้ข้างในไว้รถได้ไหม
เดี๋ยวเราจะเคาะระฆัง บอกร้องเป่าให้เทวดา ได้รู้ว่าเราขึ้นมาถึง นะคะ นะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวทีนี้เราก็
ต่างคนต่าง
การขึ้นมาครั้งนี้นะคะ เราต้องเตรียมเสื้อกันหนาว เพราะว่าจะหนาวนี่เราจะขึ้นทางนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่
นี่นะคะ นี่คือที่ทางที่เราจะต้องขึ้นมีบันได300เท่าไหร่นะ
341
341ขั้นค่ะ ที่เราจะเดินขึ้นไปนะคะ นู่นค่ะ มองเห็นเลยเนี่ยค่ะ341ขั้นขึ้นไปยอดเขา ดอยกู่ ซึ่งจะมีที่เก็บพระธาตุอยู่ที่นู่นนะคะ แต่ตอนนี้จะไปกราบพระหยกในศาลาเล็ก ในบริเวณที่แห่งนี้มีแค่นี้นะคะ สิ่งก่อสร้างมีแค่นี้เองค่ะ นี่ค่ะ มีแค่นี้ นะคะ ทีนี้เราจะไปดูตรงที่ จุดจากจุดที่เราขึ้นมา จนถึงนี่นะคะ มันจะมองลงไปเห็น โอ้นี่ค่ะ เห็นริบๆนู่นเห็นไหมคะ เดี๋ยวนะคะ
นี่ไงดอยอินทนนท์
ที่จริงออกไปหลังบ้านเราก็เห็นแล้ว
เห็นไหมคะ เห็นหลังคาบ้านไหมคะ
นี่ไงอุดอยอินทนนท์พะนะ
เดี๋ยวนะ จะลอง ให้ค่ะเห็นหลังคาบ้านเดี๋ยวจะลองดึงภาพ นั่นนะคะ นั่นค่ะหลังคาบ้าน เนี่ยน่ะหลังคาบ้านที่เราขับรถจากตรงนั้นจากจุดนั้นแล้วอ้อมไหล่เขาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแล้วก็แต่พอเห็นจากมุมนี้จะเป็นอย่างนี้ นะคะริบๆเลยลมเย็นมากค่ะข้างบนลมเริ่มหนาวแล้ว นะคะเห็นไหมคะ เป็นที่สัปปายะมาก อยากให้มีพระ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้มาที่นี่ นี่คือพระหยกนะคะเราได้เอาพระธาตุ มาไว้ที่นี่แล้วพระธาตุที่เสด็จมา เอามาจากวัด พระธาตุศรีธเมนชัยหรือว่าวัดหนองยะปล้องสาขาของหลวง พ่อชา เราได้เอามา อัญเชิญไว้ที่นี่นะคะ อันนี้อัญเชิญมาจากไหนนะพระหยก
เชียงราย
เชียงราย
เขตพม่าครับ
ในพระหยกขาวอัญเชิญมาจากเชียงรายหยกพม่านะคะ เนี่ยค่ะสิ่งก่อสร้างมีแค่นี้เดี๋ยวเราจะกราบ พระพุทธรูปหยกแล้วเราก็จะเริ่มเดินทางขึ้นไปสู่ ยอดของดอยกู่ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะขอกราบพระแล้วเราเจอกันคลิป2ค่ะ